วันนี้ ท่านผู้บัญชาการ สำราญผบชนก็ส่ง ลูกน้องฝีมือดีมานี่รองผู้กำกับโชติช่วง โน่นสารวัตรธีรพัฒน์ วันนี้ก็ หน่วยสืบของนครบาล มารายงานความคืบหน้าของแก๊ง Call Center โอ้โห คืบหน้าไปมากมายเลยแล้วก็คิดว่าการทำงาน ในครั้งนี้เนี่ยผลพวงจากที่ผมโดนหลอกนี่ก็ ประชาชนมีอีกเป็นร้อยๆ จะได้ทลายแก๊งสักทีแก๊งนี้เป็นถือว่าเก่งมีความสามารถเป็นแก๊ง Call Center 100% ที่สงสัยว่าเป็นลูกน้องเก่าหรืออะไรนี่ไม่ใช่แก๊ง Call Center ก็มีฐานที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะนั้นการสืบจับอะไรเนี่ยมันจะล่าช้า เบสต่างๆนี่อยู่ต่างประเทศมีวิธีการทำได้ เพราะนั้นท่านที่ คิดว่าพวกแก๊ง Call Center เนี่ยเบอร์โทรมาจะขึ้นโดยบวกอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ เบอร์ในประเทศเราเนี่ยสามารถ ลิงก์ไปยังต่างประเทศได้โดยโชว์มานี่จะเป็นเบอร์ในประเทศเพราะนั้นให้ระวัง อย่าตกเป็นเหยื่อครับ ผมเคยมีทีวีมาสัมภาษณ์ว่าวิธีนี้เราจะแก้ได้ไงผมบอกว่า ต้องให้ประชาชน กินยาฉลาด ท่านต้องทานยาฉลาดนะฮะ ผมนี่ก็โง่ไปพักตอนนี้ทานไปหลายเม็ดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับ